กองการประปา เทศบาลนครพิษณุโลก มีภารกิจหลักในการผลิตและสูบจ่ายน้ำประปาให้แก่ประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ โดยเริ่มประกอบกิจการประปาเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ปัจจุบันมีกำลังการผลิตอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง หรือ หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวัน เพื่อรองรับการใช้น้ำในเขตเทศบาล และนอกเขตเทศบาล เช่น เทศบาลตำบลหัวรอ เทศบาลตำบลบ้านคลอง เทศบาลเมืองอรัญญิก องค์การบริหารส่วนตำบลท่าทอง องค์การบริหารส่วนตำบลวัดจันทร์ และองค์การบริหารส่วนตำบลบึงพระ รวมผู้ใช้น้ำจำนวนมากกว่า สามหมื่นสามพัน ราย ในช่วงการดำเนินงานที่ผ่านมา กองการประปาเทศบาลนครพิษณุโลก ได้รับทราบถึงปัญหาความเดือดร้อนของผู้ใช้น้ำจากช่องทางต่างๆ ในปัจจุบัน เมืองพิษณุโลกมีการขยายตัว มีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น อีกทั้งเมืองรอบข้าง มีการเจริญเติบโตขยายตัวมากขึ้น และยังไม่มีระบบการผลิตน้ำประปา ทำให้มีความต้องการการใช้น้ำประปาของเทศบาลนครพิษณุโลก เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับแหล่งน้ำที่ใช้ในการผลิตน้ำประปามีเพียงแหล่งเดียว นั่นก็คือแม่น้ำน่าน ซึ่งมีความขุ่นค่อนข้างสูง ทำให้ต้องใช้สารเร่งตกตะกอนเป็นจำนวนมาก และระยะเวลาในการผลิตน้ำประปาเป็นเวลานาน และท่อเมนที่ใช้สำหรับจ่ายน้ำประปา เป็นท่อใยหินมีอายุกว่า เจ็ดสิบ ปี มีสภาพเก่า ทำให้เกิดท่อประปาแตกบ่อยครั้ง เกิดน้ำประปารั่วไหล มีแรงดันน้ำไม่เพียงพอ ทำให้น้ำประปาไหลอ่อนและขุ่นแดง มีน้ำสูญเสียจำนวนมาก และที่สำคัญ ระบบผลิตนั้นมีอายุการใช้งานมากกว่า ยี่สิบ ปี ไม่สามารถหยุดเพื่อบำรุงรักษาได้ ถังน้ำใสที่ใช้รองรับน้ำที่ผ่านกระบวนการกรองมีปริมาณจำกัด เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ให้มีน้ำประปาที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน มีปริมาณเพียงพอต่อการอุปโภค บริโภคตลอดเวลา และเราเข้าใจว่าปัญหาเรื่องน้ำประปาเป็นสิ่งสำคัญ จึงได้ดำเนินการปรับปรุงระบบผลิตน้ำประปา ด้วยการจัดซื้อเครื่องสูบน้ำแบบเทอร์ไบน์เพื่อเพิ่มกำลังการสูบน้ำจากแหล่งน้ำดิบ และจัดซื้อถังตกตะกอนและถังกรองทราย เพื่อเพิ่มกำลังการผลิตน้ำประปา และปรับปรุงระบบการจ่ายน้ำประปา โดยการก่อสร้างถังน้ำใส บริเวณสถานีจ่ายน้ำประปา ฝ่ายผลิตวัดโพธิญาณ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการสำรองน้ำประปา และยังได้จัดทำโครงการพัฒนาพื้นที่ชุมชนเมืองพิษณุโลก ระยะที่หนึ่ง และระยะที่สอง ของกรมโยธาธิการและผังเมือง ในการก่อสร้างถังน้ำใส พร้อมโรงสูบน้ำแรงสูง และโรงเก็บสารเคมี บริเวณสถานีจ่ายน้ำประปาย่อยพันปี เพื่อจ่ายน้ำให้กับผู้ใช้น้ำโซนสาม บริเวณถนนบรมไตรโลกนาถสอง ถนนพุทธบูชา ถนนสังฆบูชา ถนนบรมไตรโลกนาถซอย สามสิบสอง ถนนราชอุทิศ ถนนพิษณุโลก บึงพระ ถนนบึงพระจันทร์ และซอยราชมาศ และบริเวณสถานีจ่ายน้ำประปาย่อยประชาอุทิศ เพื่อจ่ายน้ำให้กับผู้ใช้น้ำโซนสี่ บริเวณถนนคลองสุภา ถนนสิงหวัฒน์ ถนนพระลือ ถนนประชาอุทิศ ถนนชัยยานุภาพ ถนนศรีหาราชเดโชชัย ถนนพระลือซอยหนึ่ง และถนนราชเพ็งสาย และจากปัญหาท่อเมนประปาเก่าเป็นท่อใยหินมีอายุกว่า เจ็ดสิบ ปี เรายังได้ดำเนินการปรับปรุงระบบเส้นท่อ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ดำเนินโครงการปรับปรุงท่อเมนประปา และระบบจ่ายน้ำประปาบริเวณโซนหนึ่ง ถนนธรรมบูชา ถนนพญาเสือ ถนนมิตรภาพ ฝั่งเหนือทางถนนพระองค์ขาว และถนนชัยบุรี รวมระยะทางไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย เมตร และท่อเมนย่อยต่างๆ มากกว่า ยี่สิบหก โครงการ รวมระยะทางมากกว่า สองหมื่นห้าพัน เมตร และยังได้ดำเนินการพัฒนาระบบการให้บริการประชาชนในรูปแบบดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็นระบบชำระเงินค่าน้ำประปา ระบบแจ้งเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียน ระบบรับคำร้องต่างๆ ให้ประชาชนได้รับความสะดวก สามารถติดต่อได้ตลอดเวลา โดยการแก้ไขปัญหาเพื่อแก้ระบบน้ำประปา ลดปัญหาให้ประชาชน เพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน และเพื่อสร้างมาตรฐานที่ดียิ่งขึ้น กองการประปาได้ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจ โครงการความร่วมมือวางแผนการปรับปรุงพัฒนาระบบประปา กับการประปานครหลวง เพื่อการพัฒนา ปรับปรุง และเพิ่มประสิทธิภาพระบบการผลิตน้ำประปา ระบบการจ่ายน้ำ และการบริหารจัดการน้ำสูญเสีย ให้มีประสิทธิภาพได้มาตรฐาน และจัดทำโครงการน้ำประปาดื่มได้ เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยกองการประปาเทศบาลนครพิษณุโลก ได้ดำเนินการติดตั้งจุดบริการน้ำดื่ม เพื่อให้บริการน้ำดื่มที่สะอาด เป็นไปตามมาตรฐานแก่ประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลนครพิษณุโลก รวมถึงสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนว่าน้ำประปาสามารถดื่มได้ เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของประชาชน และเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับประชาชน กองการประปาเทศบาลนครพิษณุโลกติดตั้งตู้น้ำดื่มบริการประชาชนจำนวน สอง จุด หนึ่ง สวนชมน่าน สอง สวนเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเป็นนโยบายของกระทรวงมหาดไทย ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ติดตั้งจุดบริการน้ำสะอาดสำหรับบริโภคให้ประชาชน เพื่อช่วยเหลือประชาชนในการลดค่าใช้จ่าย โดยตู้น้ำได้ติดตั้งเครื่องกรองที่ได้มาตรฐานผ่านกระบวนการกรอง ห้า ขั้นตอน น้ำที่ได้จึงสะอาด ไม่มีสารพิษ ประชาชนสามารถดื่มได้
เราทราบดีว่าน้ำประปาของเทศบาลนครพิษณุโลกนั้นมีปัญหา เทศบาลนครพิษณุโลกจึงพยายามที่จะปรับปรุงแก้ไขมาตรฐานและคุณภาพให้น้ำประปาของเรานี้ดีขึ้น เชื่อว่าหลังจากที่เราปรับปรุงไปแล้ว จะทำให้น้ำประปาของเทศบาลนครพิษณุโลก มีคุณภาพมีมาตรฐาน และเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคของประชาชน โดยการปรับปรุงครั้งนี้เป็นการปรับปรุงทั้งระบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบการผลิตน้ำประปา ระบบทางน้ำใส พร้อมปรับปรุงคุณภาพเส้นท่อ เพื่อเพิ่มปริมาณและแรงดันน้ำ ทดแทนท่อเดิมที่มีสภาพเก่าชำรุดเสียหาย อีกทั้งยังจัดทำโครงการความร่วมมือ วางแผนการปรับปรุงพัฒนาระบบประปา กับการประปานครหลวง และปรับปรุงรูปแบบการให้บริการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการให้บริการได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว จะเห็นว่าการปรับปรุงระบบประปาของเทศบาลในครั้งนี้นั้น เป็นการปรับปรุงทั้งระบบทั้งการผลิตระบบเส้นท่อ ซึ่งเราเชื่อว่าหลังจากที่เราได้ปรับปรุงครั้งนี้ไปแล้ว จะทำให้มาตรฐาน น้ำประปาของเทศบาลเนี่ยใสสะอาดมีคุณภาพ และก็เพียงพอต่อการบริโภคของพี่น้องประชาชน สามารถทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนดีขึ้นด้วยค่ะ